อ่าแม่เอาอาทิตย์เศษโพสก่อนเลยเรื่องเรื่องว่ายังไม่ได้รับเงินใดๆนิทานจากแม่ท็นิทานก็หนิงว่าหนิงว่าก็เขาก็คงเดาไม่ผิดค่ะก็ก็ตามนั้นที่เขาเขียนคือคือผมแม่ยังไม่ได้รับเงินจำตัวเลขไม่ได้ว่าว่าได้รับมาแล้วเท่าไหร่น่าจะประมาณ ไม่น่าจะไม่น่าจะเกิน5 0 0 0 0นบาทในปีแรกที่มีการตัดสินค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือมันก็เป็นเรื่องของอต้องบอกว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนิงมีทนายดูแลก็เป็นเรื่องของทนายให้ทนายเป็นคนดูแลไปอะค่ะเงินทั้งหมดเงินทั้งหมดจาก10ล้านเหลือ6ล้านแล้วก็เหลือ3ล้านแล้ว3ล้านหนิงก็ให้ผ่อนอีกอปีละ5 0 0 0 0นแต่หนิงไม่แน่ใจว่าให้ผ่อน จำนวนกี่ปีหรือว่ารวบรวบเท่าไหร่เอาจริงๆคือมันก็เกือบ2ปีแล้วค่ะก,ก็ก็จาไม่ได้เหมือนกันณปัจจุบันเท่าไหร่นับบาประมาณห้าแสนถ้าหนิงจาไม่ผิดตัวเลขน่าจะแค่ประมาณปีแรกก็คือถ้าจำอันนี้ต้องขอโทษนะคะถ้าตัวเลขมีการผิดพลาดคือน่าจะสักประมาณ3 0 0แสนกว่าบาทอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะคือต้องบอกงี้ว่าจริงๆอ่ะในส่วนตัวนะทำงานตอนนี้ก็แอบ แอบลืมเรื่องนี้ไปพอดีว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีข่าวคล้ายๆแบบนี้กับคดีของแบบว่าท่านอื่นๆอ,อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามีคนถามกันถึงในเคสของหนิงขึ้นมาว่าว่าได้รับแล้วหรือ,อยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอคิดขึ้นมาแล้วถามหนิงว่าหนิงอยากได้ก้อนนี้ไหมหนิงก็ตอบได้อย่างแบบชัดเจนว่าหนิงก็อยากได้อะมันก็ไม่ใช่อยากได้เพื่อเอามาทําให้เรา เรารวยขึ้นหรือว่าอะไรใดๆแต่ว่ามันคือสิ่งที่ เขาเรียกว่ายังไงดีอร์เป็นสิทธิ์ที่เราควรจะได้รับที่เราเรียกร้องไปมาใช่มันเออมันคือสิทธิ์ที่เราควรจะได้แล้วก็เป็นสิทธิ์ที่จากสิบเหลือหกเหลือสามแล้วก็ผ่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ควรที่จะต้องได้ชื่อตอนนี้ในแง่ของคดีพี่พี่หนิงให้ทนายามอะไรกังบ้างไหมคะคือทนายเป็นคนดูแลไปซึ่งทนายเองเขาก็ตามเป็นเป็นเป็นเรื่อยๆจริงๆอ่ะหนิงก็เพิ่งได้มีโอกาสอ่านแชท ก็เขาก็จะมีส่งอัปเดตมาเป็นเป็นพักๆแต่ว่าด้วยความพอพอไลน์แชทมันเยอะอะแล้วแล้วมันเยอะมากหนิก็ชอบแบบ Delete all ทีเดียวเลยแล้วก็จะไม่ค่อยได้ได้ไปตามดูอัปเดตเท่าไหร่เพิ่งได้มาอ่านตอนที่โอเคมันมีข่าวขึ้นมาค่ะจริงพอพอมนเป็นเป็นข่าวสองยออะไรเพื่อเป็นที่ทาออกมาเงี่ยอ่านปุ๊บคือเรารู้เลยมาว่าอเรื่องฉันนี่แหละก็ก็คงประมาณนั้นเพราะมันค่อนข้างชัดเหมือนกันค่ะแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรแบบ คือโดยข่าวมันไม่ได้มีอะไรที่ที่มีความเสียหายที่มันกระทบถึงหนิงก็แค่ว่าโอเคมันมีเรื่องช่วงนี้ที่แบบว่าหลายๆคู่ที่มันมีเรื่องอยู่เนอะแล้วก็คดีของคุณแม่กับกับอีกคู่หนึ่งเขาเก็กพูดกันหรือว่าเขาก็ยังไม่ได้หรืออะไรมันก็เลยนักข่าวเพรา็น่ารักเนอะเขาก็ช่วยตามกันว่าแล้วของหนิงได้แล้วหรือย,อยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยินหนึ่งยินหนึ่งต้องย้อนกลับมาว่านี่นี่ต้นมาก่อนเลยไม่เป็นไรค่ะชินแล้วแต่ว่าเอาเป็นข่าวหนิงกับย่ารักกันจะดูน่ารักกว่าค่ะโมเมนต์โมเมนต์น่ารักกว่า่่้ววเราาตองงีจัดการอย่างหนิงปณิตาถึงจะมีวันนี้จัดการแบบหนิงปณิตาถึงจะมีวันนี้เอาเอาเอาในวิธีที่ถูกที่ควรแบบหนิงหนิงละกันนะคะคือหนิงก็มีวิธีจัดการหลายๆแบบแหละทั้งบู๊ก็ ผ่านมาเยอะแล้วซึ่งมันไม่ใช่วิธีการที่ดีหนึ่งว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือวิธีการที่ค่อยๆใช้สติแล้วก็ช้าๆแล้วประเทศไทยก็มีกฎหมายก็ให้ใช้กฎหมายนั่นแหละเป็นตัวตัดสินมันจะได้ไม่มีอะไรที่มันพลาดเพราะอย่างน้อยๆส่วนหนึ่งเนี่ยมันทําให้เราเองเรากไ็ไม่ได้ตัดสินทุกอย่างด้วยอารมณ์อ่ะมันคือการใช้เหตุและผลนะคะโอ้ เพียบนิงก็จะได้แอ่พูดว่าใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็ดีเองหลับหูหลับตาไปข้างหนึง่งเดี๋ยวมันก็ดีเองก็คือเข้าใจนะว่าเวลามันผ่านไปแล้วแล้วพอมันถูกพูดถึงอะมันดูง่ายแต่นวันนั้นอะมันก็เป็นอะไรที่ชาเลนจ์หนิงก็จะบอกทุกคนว่าดีเกิดเรื่องแล้วดีเราก็จะได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองให้แบบว่าอารมณ์เราแบบดีขึ้นมีสติมากขึ้น<ม>อะไระแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเหรอถามไปทีเลยไปดูไหนถ้านเป็นเมื่อก่อนแบบสมัยก่อนเหรอไปแล้วค่ะลุยแล้วค่ะมีอะไรให้หนิงช่วยไหมคะแต่ถ้าไปนิดเดี๋ยวนี้ก็ใจเย็นๆคิดถึงลูกเยอะๆค่อยๆเราถ้าเราไหวยอยู่เราก็เราก็ทนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่วันนี้ลูกเราคือเข้าใจในทุกอย่างเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในกูเกิ้ล เข้าใจค่ะต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วก็ก็ยังยังทุกครั้งที่สัมภาษณ์ก็จะยังชื่นชมนิลินว่าขอบคุณมากที่แบบว่ามีลูกคนนี้ที่พร้อมที่จะเข้าใจทุกอย่างแล้วก็เป็นเด็กที่แบบพยายามทําทุกอย่างให้ให้เราได้มีรอยยิ้มในทุกๆวันนะคะเออคนจีบเยอะค่ะแต่แค่ยังไม่เปิดใจค่ะเดี๋ยวไว้รอลูกเลือกค่ะโอ้ยเยอะในงานนี้ก็มีอ้งสี่ห้าคนรถไฟชนกันค่ะโอ้ยจีบนี่ยแม่พูดจีบพูดเล พูดจริงๆค่ะหรอพูดจริงเอ้าจักป .6 ทำไมล่ะทั้งชายหญิงหรือว่าชายอย่างเดียวก็คือไม่ปิดค่ะหมดเลยค่ะอยู่ในงานนี้เหรออยู่ในงานนี้ประมาณ4ี่คนค่ะอะไรนะาเายืนถ่ายเอาไปยืนถ่ายอินเสิร์ตแบบที่คุณเบียร์คุณโอ๋เมื่อกี้เหรอคะยางไม่หรอเอาจริงๆคือตัวเองนหนิงต้องบอกอย่างนี้นะหนิงยังไม่ได้พร้อมที่จะคือคนมันหนิงว่าถ้าไม่มีใครที่เข้ามาหรือไม่มีใครที่มาพูดคุยด้วยอ่ะหรือว่ามันเป็นเรื่องแปลก ถ้าหนิงไม่มีเลยหนิงคงต้องพิจารณาเองว่าทําไมหนิงถึงไม่มีเลยถูกป่ะคะแต่ณวันนี้ก็ยังคงยืนยันคาเดิมว่าหนิงยังไม่พร้อมที่จะมีใครเพราะว่าลูกหนิงยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่หนิงอยากที่จะให้เขามีความสุขที่สุดในในทุกๆวันคือแต่ละครอบครัวมีบริบทต,ต่างกัน แล้วแต่ว่ไม่ได้หมายความว่าการที่คนที่มีเขาผิดนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะคือแต่ละคนมันก็จะเลี้ยงม,มันมีการใช้ชีวิตต,ต่างกันนะในมุมของหนิงหนิงรู้สึกว่าหนิงสบายใจที่จะเป็นโสดแบบนี้ค่ะแล้วคุณหนิงรู้สึงไงคะการที่คุโอ๋คุณมีแต่เขาก็ชุ่มกระชวยเราอยาก หนิงอ่ะเป็นพวกชอบเสพโมเมนต์หนิงเสพโมเมนต์เพื่อนอ่ะหนิงก็แฮปปี้แล้วถ้าเราม,มีเองมันจะแบบว่าดับเบิ้ลก็มีกับพี่ย่าก็โอเคแล้วเอเอ,เ,อรเรื่องหนึ่งค<า>่ะเรื่องที่เนนี่หน่อย<า>ค่ะวายจะไปพกม,มาดื่ไไมอ,อีกเรื่องอ่าค่ะเป็นยังไงบ้างพี่หนิสงสกลังใจเดียว คือจริงๆต้องบอกว่าในส่วนเรื่องราวรายละเอียดเนี่ยหนิงก็ต้องอันนี้คือพูดจริงๆว่าไม่ได้รู้ในดีเทลลึกขนาดนั้นก็จะทราบเฉพาะแค่เรื่องที่ได้ยิน<ม>แล้วก็เป็นคนที่ถ้าได้ยินแล้วไม่ได้มาเล่ากับปาก<ม>หนิงเองอะ่ะ<ม>หนิงจะเป็นคนไม่เดินเข้าไปถามเพราะหนิงเชื่อว่าทุกอย่างเวลาที่คนมีเรื่อง<ม>เขาก็จะมีความแบบรุ่มใจอยู่แล้ว<ม>ก็จะไม่ไปถามสกิดติ่งให้แบบว่าเขาจะต้องกุ้มใจเพิ่มขึ้นมาอีก สิ่งที่ทำได้ก็คือทำงานทำงานทำงานเพราะจริงๆเนี่ยด้วยตัวนิงเองวิธีการในการที่ทําให้หายกุ้มใจในหลายๆเรื่องหรือว่าทําให้ลืมเรื่องเศร้าๆไปได้ก็คือหาอะไรทําแล้วก็ทํางานแล้วก็โฟกัสกับงานพี่เมย์เขามีปรึกษาไหมพี่หนิงช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าเขาเครียดมานานมากครี้คืออย่างที่บอกว่าอย่างที่บอกว่าส่วนตัวเขาไม่ได้มาคุยโดยตรงกับหนิงหนิงก็จะได้ยินแค่แฉมจากเพื่อนๆคนอื่นๆจากมดดําจากอะไรอย่างเงี้ย หนิงก็ไม่ได้ก็ไม่ควรที่จะเข้าไปถามแบบชัดๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาเดินเข้ามาที่จะคุยกันหนิงหนิงก็คงเป็นกําลังใจให้นะเป็นกําลังใจให้นะคือหน้าที่ของคนเป็นเพื่อนอนะทาได้ดีที่สุดก็คือเป็นกําลังใจให้ถ้าเขาอยากจะให้เราช่วยอะไรถึงเวลาเขาก็จะบเกเราเองในพลาจงที่เมย์หลบอกว่ามันมีคนแบบนี้เหรอที่รักเรื่อยขนาดนี้ยอมให้60ล้านเพื่อย่างเงี้ยเขาเป็นคนอย่างนั้นไ่ใส่เขาจริงๆแล้วอะ ในส่วนของหนิงหนิงก็มองว่าเป็นแบบนั้นค่ะนหนิงก็มองว่าเป็นแบบนั้นอคือพี่เล่เป็นคนแบบใจนักเลงใจ้วใช่ไหมคือถ้าพูดถึงความรักเพื่อนอ่ะมันก็มีหลายบริบทเนาะหนิงว่าหนิงก็เป็นคนหนึ่งที่ใจรักเพื่อนแต่หนิงอาจจะไม่มีตังเหมือนพี่เมย์แต่ถ้าวันหนึ่งที่หนิงมีตังเหมือนพี่เมย์หนิงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวหนิงเองจะให้อย่างนั้นได้หรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาต่อให้หนิงไม่มีตังแต่เพื่อนหนิงอยากให้หนิงทําอะไรทุกเรื่องซึ่งบางเรื่องมันไม่ควรทําบางอย่างหนิก็ยังทําให้เลยอะอ ค่ะตอนนี้หนิงตอนนี้หนิงก็อยากจะขอวอนทุกๆคนที่ดูโซเชียลอยู่ตอนนี้ก็ช่วยสนับสนุนงานหนิงทุกๆงานนะคะเพราะว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกจะต้องหาเงินค่ะไม่มีให้ใครยืมค่ะแต่มีคนทางยทักไม่ยืมเงินเหรอคะไม่มีของหนิงไม่มีค่ะเพราะว่าถ้าใครทักมายืมเงินหนิงปุ๊บหนิงบล็อกเลยทันทีค่ะเพราะว่าหนิงไม่อยากทะเลาะกับใครใดๆค่ะมีแต่ว่าอยากจะไปยืมเขาตอนนี้แล้วก็ถ้าใครติดเงินหนิงอยู่ก็ช่วยเอามาคืนหนิงด้วยเพราะว่า ฮะก็มันก็มันก็มันก็ปราบไปปราบไปใช่มันก็คือแค่ปรับไปก็แค่เอามาคืนหนิงด้วยใครที่ยังติดอยู่ก็แค่นั้นเองอะไรเงี้ยหลักแสนแล้วเขาไม่ยอมมาคืนแล้วสักทีแบนล้านก็อ้าวก็มีหลายคนด้วยเหลือตั้งเท่าไหร่ตั้งเหลือกี่ล้านล่ะเท่านั้นใช่ป่ะอ่าใช่ป่ะล่ะก็มาคืนหนิงด้วยหนิงก็ยังอยากได้อยู่เพราะหนิงก็เสียค่าทนายไปเยอะเหมือนกัน